สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนรับเชิญรับฟังขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ท่านผู้หญิงศิริรัตน์สุวดี มีชื่อเล่นว่าอีท เกิดวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เป็นบุคคลที่ 3 จากทั้งหมด 5 คน กับพี่น้องพื้นเพเดิมจากจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ มารดาเป็นชาวมอญจากตำบลอำแพง บ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ชีวิตดังละครท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ในรั้ววัง ท่านเกิดอะไรจากท่าน ถึงได้กลับมาสู่สามัญชน จากการรวบรวมข้อมูลส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ระบุว่าเกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวา การเดินทางที่แสนยาวนานของท่านผู้หญิงศิริรัตน์สุวดี กลับมาสู่สามัญชน ทุกวันนี้ก็กลับเป็นคนธรรมดาสามัญอยู่อย่างมีความสุข ได้รับพระราชทานเงินจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศิริรัตน์ได้ใช้การดำรงชีวิต ดูแลครอบครัว สิ่งที่ผู้หญิงศิริรัตน์ได้ปฏิบัติมา ที่ได้เป็นพระวรชายาในสมเด็จพระโอษาธิราชสยามราชกุมารก็ยังคงสร้างบุญคุณหลายอย่างให้กับประเทศชาติ ท่านผู้หญิงศิริรัตน์ยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติศักดิ์สาขาการศึกษาปฐมวัยจากมหาวิทยาลัยพัชรานครินทร์ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยพระมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญา ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้ เกษกสมรสกับ พระบรมโอษาธิราช สยามราชกุมารได้มีการประสูติ พระเจ้าหลานเธอ พระเจ้า ทีมังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 และได้รับสถาปนาพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริรัตน์ พระวรชายาใน พระบรมโอษาธิราช เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ก่อนจะพระราชทานบังคมทูลลาออกจากฐานันดร แห่งพระราชวรวงศ์